สวัสดีค่ะ ชดานัท ประวุตานนท์นะคะ เป็นประธานกลุ่มหัตถชาค่ะ ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็มีอยู่หลายชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้จะเป็นถุงหอมสมุนไพรนะคะ ถุงหอมสมุนไพรจะเป็นถุงหอมเขาเรียกว่าถุงหอมวรรณคดีสี่หน้าค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสมุนไพรใช้สำหรับสูดดมค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำหอมปรับอากาศในรถนะคะ แล้วก็สเปรย์ฉีดหมอน น้ำหอมจากสารสกัดดอกบัวแดงค่ะ แล้วก็อโรมาออยล์ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เรากำลังจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ทั้งอัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะเราทำเกี่ยวกับถุงหอมสมุนไพรค่ะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะ ปากน้ำโพค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมผสานด้วยลำข้าวหอมใบเตยนะคะ ซึ่งขึ้นทะเบียน GI กับกระทรวงพาณิชย์ค่ะ แล้วก็มารวมกับนะคะ เครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญนะคะ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียน GI กับกระทรวงพาณิชย์แล้วเหมือนกันค่ะ
จากแนวคิดของกลุ่มหัตถชา พวกเราจึงมีความสนใจในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ และปรับปรุงกลิ่น ให้สอดคล้องกับบุคลิกของแต่ละตัวละครเองกอในประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ รวมทั้งพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ส่งเสริมการตลาด และการทำบัญชีให้กับทางกลุ่มชุมชนค่ะ
ปัญหาที่พบ 1. ด้านรูปแบบผลิตภัณฑ์ไม่ดึงดูดใจ 2. ด้านกลิ่นยังไม่สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ 3. ขาดบรรจุภัณฑ์และสตอรี่เทลลิ่ง 4. ด้านการตลาดยังไม่เป็นที่รู้จัก 5. ยังไม่มีแผนธุรกิจและการทำบัญชี แนวทางการแก้ปัญหา ด้านผลิตภัณฑ์ กลิ่น บรรจุภัณฑ์ พัฒนาให้มีความเป็นอัตลักษณ์เชื่อมโยง GI นครสวรรค์ รวมทั้งพัฒนาด้านการตลาดออนไลน์ แผนธุรกิจ และการทำบัญชี ตัวชี้วัดความสำเร็จเชิงปริมาณ มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 50% เชิงคุณภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและชุมชน ด้านความยั่งยืน